อืมมาเห็นบ่ปะที่เนี่ย เห็นบ่จ้ะ <laughs> เห็นอยู่เนาะเห็นกับเขาเด้อ ประเด็นมาพี่มากับเขาเฮาเปียเฮ็ดอีหยังวะติค่ะมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดขนมเส้นน้ำยาขนมเส้นน้ำยาขนมเส้นนี่เป็นแบบใดวะติคะ น้ำยาขนมเส้น คว้าพี่น้องคว้าฝรั่งมันอันนี้น้ำยาขนมเส้นเอาง่ายๆเนาะเอาง่ายๆก็คือ ต้องขอเน้นก่อนนะคะว่า เฮ็ดน้ำเฮ็ดขนมจีนน้ำยาขนมจีนเนี่ยตั้งแต่พ่อแม่เขาเคยสอนเขาเฮ็ดเนี่ยเพิ่นสิเอาบักพริก ดิบแม่นบ่เพิ่นสิเอาบักพริกดิบเอ้ยบ่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยเพิ่นสิเอาบักพริก แห้งเนี่ยค่ะ ใส่ ในหม้อ เพื่อ เพื่อหยังเพื่อต้มบักพริก แห้งให้มันเปื่อยให้มันเปื่อยเสร็จ แล้วก็ตักเอาบักพริก ในหม้อเนี่ยค่ะมาตำเข้าใจใช่ไหมคะนะคะเอามาตำ มันมัน มันสองเท่าบ่ อันใดสิง่ายก็กันก็เลือกเอาแต่ยายนี่บ่เอาบักพริกแห้งใส่ในหม้อน้ำปลาแดกหม้อน้ำปลาแดกนี่ปลาแดกนี่เขาต้มกองไว้ด้วยค่ะเนี่ยปลาแดกน้ำปลาร้าเนี่ยเราต้มกองแล้วบ่มีขี้กระเงียอีหยังแล้วอันเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ สมมติบ่มีขี้กระเงียอีหยังแล้ว ยายนี้เล่นเอาบักพริก เนี่ยค่ะเล่นเอาพริกเลย ตำ ใส่ครกพริกแห้งตำใส่ครก ยายนี่เอาพริกแห้งตำใส่ครกนะคะ รู้สึกว่ามันมันจะง่ายก็กันไง ยายนี่จะเอาพริกเนี่ยค่ะตำใส่ครกโอ้ยตำใส่อันครกเสร็จละเอียด ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างไม่เป็นไรพอเราต้มมันใส่กับ น้ำไปความเผ็ดของพริกมันจะออกมาเองความเผ็ดของพริกมันจะออกมา เห็นปะ เราไม่ต้อง อันใดอันใดจะง่ายก็กันกะกะเฮ็ดเอาแต่ของยายนี้ยายนี้ไม่เอาพริกแห้งไปต้มน้ำให้พริก มันให้ให้พริกมันสุกแล้วค่อยมาตำ พอไปตำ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 เสร็จแล้วก็นำพริก เอามาต้มใหม่เลย คนอีสานพ่อแม่เขาเคยพาให้มันเอามาต้มใหม่เลยจักไปกองมันสามเท่าเข้าไปไงแต่ของยายนี้ยายนี้ไม่ต้มพริกยายนี้เอาพริกแห้งมาตำใส่ครกเลยเหมือนเมื่อกี้ค่ะตำใส่ครกให้มันแหลกแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเนี่ยไปต้มในน้ำความเผ็ดของมันมันก็จะออกมาเองพริก เนี่ยเราต้มเนี่ยมันก็จะออกมาเอง แล้วเครื่อง ใส่น้ำยาขนมจีนมีอะไร เนี่ยค่ะมันจะง่าย มันจะง่ายมันรวดเร็วถ้าเป็นตามที่ ตามที่โอ้ยเว้าภาษาเว้าภาคอ่ากลางลิ้นข่อยมันก็บ่ไปพี่น้องมัน มันอีสานเนี่ยมันจังไปได้ถ้าเป็นภาคกลางแล้วโอ้อีมานองมาแนงบับติดติดขัดขัด ถ้าเป็นภาคอีสานเขา พ่อแม่เพิ่นสิบอกเอาของ เอาของเคียงข้างเคียง ที่ส่วนผสมของมันเอาต้มใส่กับพริกไปด้วยกันหมดเลยแม่นบ่เราจะไปตากไปกดเอามาทีละชิ้นสองชิ้นเราจะเอามาตำตำเราจะเอาไปต้มไม่สามรอบบ่ปะทีนี้อันนี้คือเห็ดรอบเดียวแล้วเลย เนี่ยแบบยายนี่ค่ะรอบเดียวแล้ว มาเขาก็ตำ หอมแดงหอมแดงกระเทียมหอมแดงกระเทียมนะคะ ตำพอให้มัน ขอเน้นนะคะยายนี่เป็นคนชอบกินผักยายนี่จะตำไม่ละเอียดมาก เพราะว่าเวลาเราไปต้ม ใส่ใส่อ่าน้ำยาขนมจีนมัน มันจะเละของมันเอง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องตำให้มันละเอียดมาก ต้องตำต้องตำหอมแดงกับกระเทียมก่อนหรือว่าตำกระเทียมก่อนแล้วค่อยใส่หอมแดงก็ได้ เพราะ เพราะว่ากระเทียมกับหอมแดงมันสิตำยากแต่ว่ายายนี้มัก ตำเพราะเปเปเนี่ยนะ ตำเพราะเปเปนี่แหละค่ะ ตำพอเปเปภาษาอีสาน บ้านเฮาก็บอกว่า ตำพอแล้วได้ เฮ็ดพอเปเปนี่นะเฮ็ดยุบยุบยับยับกับพ้องจริง เฮ็ดพอดีพอดีบ่ต้องให้มันแหลกค่ะ โอเคแล้วค่ะ ตำข้างไว้จังซี่แหละ ค่อยเพราะว่า พอมันไปต้มมันก็จะเปื่อยพอดีมันเลย น้ำยาขนมจีน แล้วทีนี้ต่อไปก็คือกระชาย กระชายค่ะ กระชายนี่หัวมันนะเนี่ย ตำหัวมันก่อน โอ้ย นี่แหละพี่น้องเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปบ่แม่นว่าสิมานั่งเฮ็ดคลิปได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาได้เฮ็ดคลิปนี่ ข่อยบ่มีเวลา ข่อยบ่มีเวลาอัน มานั่งเฮ็ดคลิป ซุมื้อซุมื้อเฮ็ดคลิปกับเขาจังซี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้สิไปเรียนหนังสือแล้วสิไปเรียนหนังสือนำพี่น้องเอ้ย สิหาเวลามาเฮ็ดคลิปกับข้าวพาพวกเจ้ากินข้าวคือเก่านั่นล่ะค่ะ หัวมันหัวกระชายข่อยเสียดายมันซั่นดิข่อยก็เลยสิตำ เอากินมัน มาที่นี่ ปลาทู มื้อนี้นางเอกใส่ปลาทู ปลาทูเห็นไหมคะปลาทูเฮาก็บ่ต้องไปต้มมันนี่นี่ ปลาทูสดที่เฮาซื้อมาเฮาแกะเนื้อมันตำอย่างนี้เลยนะตำแยกต่างหากเลยเนี่ย เห็นไหมตำแยกต่างหากกับเครื่องเคียงของเขาไปเลยเนี่ยค่ะ มันจะง่ายกับการการเฮ็ด อ่าน้ำ น้ำยาขนมจีนมาก จริงๆข่อยบ่มักใส่ปลาทูเนื้อปลาทูหลายพี่น้อง ข่อยมักใส่พวกอัน พวกเฮิร์บน่ะหลาย เห็นไหมพริกมันก็ มันเดือดแล้วค่ะนี่กระชาย กระชายนะแต่ยายนี่จะใส่ใบมะกรูด ไปก่อน พอเน้นนะคะ ยายนี่ชอบกินแบบเนี้ย ใบมะกรูดอ่ะใส่มันเข้าไปใบมะกรูด พอพอพอแต่มันไปอยู่ในหม้อเสร็จเนี่ยมันจะเป็นอ้วรั่วเวลาตักใส่ขนมกินมันมีหมดทั้ง ผักกระชายทั้งใบมะกรูดทั้งต้นหอมหัวหอมที่เรากินเอออ่ะใบมะกรูด ใบมะกรูด ใบมะกรูดกับเห็นไหมมันจะหอม ตำเพราะเป๋ๆพี่น้อง หิมะตกตกตกคักตกแน่ ข่อยไปสมัครเรียนมื้อนี้ข่อยก็ บ่รู้ว่าเขาสิตอบรับข่อยมามื้อใดก็บ่ได้เรียนสิได้เรียนบ่อากระชาย เพราะว่าซุ้มหนีสงครามมามันหลายพี่น้องคนซุ้มหนีสงครามมามันหลายเขาจะเขาก็เลยต้องไปเรียนหนังสือแล้วมันเต็มเลยค่ะมันเต็มมันเลยบ่มีที่ให้ข่อยไปเรียน ผัวข่อยกำลังติดต่อไปอีกผู้นึงอยู่ว่า ไปเรียนได้บ่ช่วงนี้หรือว่าต้องรอ เพราะว่าข่อยหยุดมาโดนแล้วข่อยลืมภาษาสเวนไง ผัวข่อยก็เลยบอกให้ไปเรียนตัว มัน ถ้าตอนที่เขาไปเรียนนะคะเขียนได้อ่านออกหมด เขียนได้อ่านออกจำได้บัดทีนี้พอเขาไปเฮ็ดงานแล้วมันลืมพี่น้องพอได้ไปเฮ็ดงานแล้วลืมเลยข่อย อ่ะพอแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ค่ะ มาที่นี่เฮ็ดจังใดเนี่ยเห็นไหมต้มปลาร้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้น้ำน้ำน้ำเห็นไหมน้ำปลาร้ากับหมึกพริกมันแดงแดงแดงออกแล้วเราจะทำแบบใด กองเลยเห็นไหม นี่กองมันไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ อืม ง่ายป่ะที่นี่ ง่ายไหมไม่ต้องง่ายไหมกองทีเดียวเห็นไหมไม่ต้องยุ่งยากเห็นไหมคะ กองไปเลย กองมันโลดอืม อนุญาตไว้นี่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวข่อยจะเทใส่หม้ออัน เมนูนะจะเทใส่หม้ออันนี้ไหมเดี๋ยวเพราะว่าพวกเจ้ามันจะได้เห็นอันนี้มันอันยุด มันสูงสูงมันจะบ่เห็นอ่ะข่อยเทใส่หม้อนี้ไหมเนาะ ข่อยเทใส่อันนี้ไหมเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเจ้าจะบ่เห็นตอนข่อยใส่อันนั้น อันนี้มันเป็นหม้ออันนี้อ่าโอเค ตอนแรกข่อยก็ใส่ผิดหม้อโอ๊ย เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน สิเอาต้มน้ำบักพริกกระบอกจังมากวดใส่ที่นี่กันแล้วอีนี้เอ้ย นี่แหละบางทีมันก็โง่คน เราโง่เราก็ต้องยอมรับบางครั้งเราโง่สมมติ เอาเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมมันง่ายบ่พี่น้อง ว่าจะเป็นต้องเอาบักพริกนะคะไปลง แล้วก็มาตำไม่ตำไม่ก็ต้องไปใส่อีกแล้วก็เอามากองไม่สามรอบอันนี้ง่ายบ่ตำบักพริกแล้วรวยจ้วยเลยเอา พุ่นละพักข่อย กระชาย อ้วลวกบ่ปะที่นี่ นี่ง่ายเลย แม่นบ่ผู้ใดเคยเคยเฮ็ดเป็นบ่อันอีพ่ออีแม่เฮาสอนน่ะทั้งกระชาย ทั้งเอ่อ หอมแดง เอาไปต้มซะก่อนเด้อลูกเอาไปต้มมื้อใส่กับน้ำปลาแดกบัดทีนี้พ่อต้องแต่เอาออกมา ในหม้อมามาเคลียร์หาจากบักพริกจากกระชายจากปลาทูอยู่หม่องใดโอ้สัวสิได้กินเป็นชั่วโมงเดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดอันนี้บ่พอสิบนาทีพี่น้องเห็นไหม รอให้มันเดือดแล้วก็สวาปามมันโลด ไปที่นี่เห็นบ่ค่ะรอให้มันเดือดแล้วก็ รอสวาปามมันโลดไปที่นี่ หอมห่วยห่วย เอาก้านผักชีใส่จากโบกกันเด้อ ก้านผักชี ผักชีกิโลละเท่าไหร่พี่น้อง ผักชีฝรั่ง กิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โคน ร้อยเก้าสิบสี่โลหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โคนโอ้ ป้าด ตอนนี้มันแพงผักค่ะเพราะว่ามันเป็นหนาหนาว หนาหนาวมันแพง ไงพี่น้องเดี๋ยวคอน ขอเว้าเรื่องอันนั้นก่อนเด้อ ขอเว้าเรื่องอัน ผักอีกจากโบกกันเลยจ้ะ โอ้เดี๋ยว ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงอะ บ่ใส่หลายดอกพวกน้ำยาขนมเส้นอย่าไปใส่น้ำตาลเด้อคนนี้ข่อยใส่ตัดซื่อๆแล้วหาผัวข่อยกินน้ำในบ่พี่น้องมันสิเป็นอ้วนรั่วจ้ะมันสิเป็นตะกิน บ่แม่นว่ามันสิมันสิเป็นตะกินเพราะเขาตักขึ้นมาเสียค่ะไม่มีผัก เห็นไหมมันมีกระชายมีต้น มีใบมะกรูดจังซี่แม่ โอ้ ขนมกินน้ำยาปลาแล้วก็มันบ่มีมันบ่มีอ่าเม็ดบักพริกน้ำกินได้หมดเนี่ยค่ะมันบ่มีเม็ดบักเม็ดบักพริก แต่พอเฮากรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผงชูรสเดี๋ยวจังใส่ที่หลังนี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะซ้ำนี่แหละค่ะเนี่ยมาเสร็จแล้วสิเว้าเรื่องอันนั่นแหมเว้าเรื่องโทษเด้อค่ะ ผุ่นใส่บักทั่วผุ่นได้ข่อย สิเว้าเรื่องอันนั้นแหมจ้ะ โทษเนาะ เว้าเรื่องอัน ผู้ใดอัน บาง ที่ที่เวลาข่อยเว้าว่าเรื่องผักราคาเท่านั้นราคาเท่านี้ ราคาสองร้อยสามร้อยคนราคาซื้อพงซื้อผักสิเมีย แล้วก็ยิ่งบักอัน ตุดผีบ้ามันบอกว่า อ่าทำเป็น แหมใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละอยู่เมืองนอกมันก็ต้องซื้อของแพง มันก็ต้องแบบนี้แหละเพราะว่าของนำเข้าส่งออกสั่นโอ๊ยบักปอบบักฮามึงไอ้บักโง่ไผเขาก็รู้จักหมดละกูก็รู้กูอยู่เมืองสวีเดนเนี่ยของจากเมืองไทยของประเทศไหนที่เขา import มาน่ะ เราก็ต้องซื้อแพง มึงไม่ต้องมาอันมาบอกเขายังยังกับคนเขาโง่เขาจะไม่รู้เรื่องว่าอยู่เมืองนอกเขาต้องซื้ออาหารไทยซื้อราคาโคนบักตุ๊ดบักโง่บักซัวซัวหลายบักฮามึง ไปตายอยู่ในหูใส่กันไปบักตุ๊ดใส่กระสร้างเป็นพี่น้องอันนี้ข่อยเว้า ขึ้นมาซื่อๆข่อย ไม่จะให้มันรู้ว่ามึงไม่ต้องมาคอมเมนต์เอออันสารเนสอนแฟนคลับกูสอนกูดอกกูรู้ดีกูรู้ประจักษ์แจ้งไม่งั้นกูไม่เน้นหรอกว่ากินผักไทยน่ะกินอยู่เมืองไทยเขาน่ะกินไปโลดฉันน่ะซื้อทำงานซื้อผักกินอยู่ที่เมืองนอกราคามันเท่านี้เท่านี้มึงน่ะคิดไปเองมึงมาอิจฉากูมึงอยากสแต็กผักแล้วมึงไม่มีปัญญาซื้อผักสแต็กเหรอ มึงไปอยู่กับไอ้ สี่ดากมึงแค่เขาสี่ดากเอาอันสากกระเบียเนาะดากมึงเขาก็เลยบ่ให้อีกเงินมึงสแต็กผักมึงได้บุบักฮา บักตุดนี่สงครามมาเกิดพี่น้อง อือบักทั่วพร้อมเรียกข่อย <laughs> มาบอกเขาทำเองแล้วยังมาบอกอีกนะคะว่า เงินโคนแค่สี่บาทเอง แค่สี่บาทเองแหมจังสี่จังสั่นจังสี่แหมมันเออข่อยก็เลยอยากบอกว่าบักควายเงินโคนเขาสี่บาท เงินเงินสวีเดนเนี่ยมันห้าบาทมันเพิ่งมาลดลงตอนที่ เพิ่นเปลี่ยนอันนี้ไม่แค่นั้นเออมันนี่บ่เกี่ยวกับนั่นเนาะ ทุกประเทศเงินมันลดหมดเพราะว่าเงินไทยมันแพงขึ้นค่าเงินไทยเฮาแพงขึ้นมันข่อยสั่งประเด็นของข่อยข่อยสิบอกว่ามันมันสะเอะมาบอกว่าแค่เงินโคนเนี่ยสี่บาทซั่นบักโง่บักควายไอ้โง่ สี่บาทของเขาทั่วยุโรปเนี่ยประเทศสวีเดนของของเขามึงไม่รู้การธุรกิจของประเทศสวีเดนมึงมาบอกเงินค่าเขาสี่บาท สี่บาทของสวีเดนเนี่ยถ้าเทียบ เทียบอันนี้เป็นค่าเงินของคนไทยคิดว่าสี่บาทใช่ไหมเออเขาต้องการให้รู้ง่ายๆก็คือเงินอังกฤษไปแลกเป็นเงินไทยได้ห้าสิบบาทกับนั่นก็ตีเป็นเงินไทยไปเป็นเรื่องของเงินไทยไปนึกภาพเอานะคะแต่สี่บาทเนี่ย หนึ่งโคนต่อสี่บาทเนี่ยก็ให้เข้าใจว่าเออหนึ่งโคนสี่บาทเงินอังกฤษหนึ่งอ่าหนึ่งปอนด์เท่าใดตอนนี้ห้าสิบบาท อันนี้คือกฎ ประเด็นก็คือให้ให้เขานะเข้าใจว่าเออค่าเงินประเทศนั้นประเทศนี้แพงแต่ถ้ามาอยู่ในยุโรปปุ๊บแล้ว เงินของเงินเดือนของคนที่ยุโรป ข่อยได้สี่ข่อย ข่อยเนี่ยได้สี่บาท ถ้าเป็นเงินไทยนะบาทหนึ่งคนต่อสี่บาทเนี่ยมาตีเป็นเงินรวมๆในสวีเดนเอ้ยคนยุโรปเทียบเท่ากันแล้วนะมันค่าแรงขั้นต่ำเท่าเท่ากันเลยสมมุติข่อยได้เงินเดือนสองหมื่นสองหมื่นโคนไม่ใช่ไหมคะ สองหมื่นโคนค่าแรงขั้นต่ำข่อย เงินของของยุโรปของไอ อา อังกฤษเนี่ยก็อาจสิสองพันนึกภาพออกใช่ไหมคะ แล้วมาตีเป็นเงินเอาไปแลกเป็นเงินไทยได้เท่าเท่ากันนึกภาพออกใช่ไหมคะ เอออันเดียวกันมิฉะนั้นมึงอย่ามาแสดงความโง่ มาคอมเมนต์ว่าคือจังกูนี่บ่รู้เรื่องบักสันดาน เอาถ้าบอกให้มันเอาไปถือสากให้เขาเอาสากกระเบียตำดากมันพี่น้อง หมู่กูบ่อึดบ่อยากคือกันเด้อมีตั้งแต่เขามีตั้งแต่ซุมมันหายขาดเขาบ่ได้มานั่ง อันแสดงความโง่คือมึงดอกบักฮา โอเคเนาะค่ะพี่น้องไปเลี้ยวน้ำยาขนมสิน <laughs> บอกทั่วข่อยอันนี้ใบอะไรคะเนี่ยใบหน้างัว งัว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  มันเป็นหนาใหญ่นี่นี่หนาหมา <laughs> ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวจังไปตอนกินกันอันนี้เสร็จแล้วซ้ำนี่ล่ะ แค่นี้เลยแล้วซิมเอาปะเนี่ยใส่ผงชูรสเด้อใส่ผงชูรสเข้าไปค่ะแล้วกินกับผักมันไปอยู่ที่ผักพุ่นละบัดทีนี้เขาจังไปเบิ่งคลิปกินข่อย <laughs>